ครับท่านผู้ชมทุกท่านทั้งหลายนะครับ นี่นะครับ จะตัวนี้ก็เป็นรหัสที่ที่เก้าสิบนะครับ โอ้กว่าจะนึกออก นี่ครับดูกล่องไปนะครับ กล่องเยอะแยะครับ นี่ครับกล่อง มีนะครับ กล่องใหม่มีนะครับ หายไอ้เนี้ย เยอะครับเยอะถือว่าเยอะ ดูปืน เนี่ยปืน ปืนแรง
คือลองลองของเมื่อวานนี้ ว่าพี่ก็จะที่แบบ ไม่พอใจ พอพอพอ
สวัสดีครับ